นี่ก็อยู่กับเฮียป้างนำโชคคือเก่าอยู่กับฮานอยปกติ วันนี้เฮาก็จะมาเล่นฮานอยปกติกันเด้อ ของเฮาจะเป็นรูด รูดเจ็ดเด้อ ตัวรองของเฮาจะเป็นหนึ่ง ของวันที่แปดสิงหาคมพศสองห้าหกห้าเด้อ ตัวเจาะ ตัวเจาะดูไว้เป็นแนวทางเด้อ เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า สี่หนึ่ง สี่หนึ่งเก้า ขีดสี่เก้าเด้อ สามตัว สามตัวของเฮา สามตัว จะให้เป็นสี่เจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสี่ เด้อ เป็นแนวทาง ดูเป็นแนวทางเด้อ แนวทางฮานอย ฮานอยปกติ ใครจะซื้อก็ซื้อเด้อ บ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง เข้ามาดูเป็นแนวทางกันเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมรับฟังเฮียป้างนำโชคนำเด้อ เครดิตเป็นของเฮียป้างนำโชค ของเฮียป้างนำโชค มื้อนี้ขอให้มันหมานกันเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมรับฟังเฮียป้างนำโชคเด้อ อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำ เพื่อบ่พลาดการติดตามคลิปหวยฮานอยปกติ วี ไอ พี หรือรวมสามนอย หรือหวยพิเศษ หวยหุ้นก็มีเด้อ ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวมาใหม่เด้อ